งานแถลงข่าว World Kidney Day ถ้ารักไตอย่าให้ไตวาย จากข้อมูลคนไทยป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังเพิ่มขึ้นจาก 9.8 แสนคน เป็น 1.13 ล้านคน สูญเสียปีสุขภาวะเร็วขึ้น 3.14 เท่า เหตุเพราะบริโภคเค็ม ใช้ยาไม่ถูกต้อง และใช้เกินความจำเป็น เผยประชาชนเข้าใจเรื่องการใช้ยาที่ถูกต้องแค่ 64.9% สสส.จึงสานพลังจุฬาสร้างการรับรู้ควบคู่การดูแล เร่งสื่อสารการใช้ยาเพื่อลดความเสี่ยงโรคไตเนื่องจากการพัฒนาการสื่อสารเรื่องการใช้ยาเพื่อลดความเสี่ยงโรคไต เพื่อให้คนได้ตระหนักและมีความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ยาในชีวิตประจำวัน ปัญหาผู้ป่วยโรคไตที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ เกิดจากสาเหตุการใช้ยาไม่สมเหตุสมผล จึงอยากจะให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แล้วก็ตระหนักรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าเป็น1ใน5ของพูดง่าย top 5 ของประเทศที่มีปัญหาโรคไตมากที่สุดในโลก นะคะเขาบอกทั่วโลกเนี่ยประมาณการเอาไว้ละ ประชากรไม่รู้มีกี่พันล้านคนเนี่ย 10% จะเป็นโรคไตเพราะไตเนี่ยที่บอกว่า 10% เป็นโรคไตเนี่ยไตก็มันมีตั้งแต่ระดับ1ซึ่งนิดเดียวน้อยกว่า90นิดหน่อยหรืออะไรเนี้ยไปจนถึงไตวายเลยเนี่ยเพราะ การเกิดโรคไตมันก็จะมีหลายหลายระดับ ไปในประเทศไทยเองเนี่ยเนื่องจากหลายคนไม่เคยตรวจไต สภาวะจริงๆไม่รู้แต่ว่าเรารู้แน่ๆก็คือว่ากองทุน สุขภาพทั้งหลายแหล่เนี่ยเริ่ม ลุกขึ้นมาบอกแล้วว่าค่าใช้จ่ายกับการล้างไต ต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดแล้วก็ตัวเลขที่อยู่ในสถิติของเขาเท่าที่ได้ไปอ่านมาคือมากกว่า 800,000 นั่นคืออยู่ใน กลุ่มที่ต้องทำการล้างไตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปแล้วแล้วกลุ่ม ผู้ป่วยไตอื่นๆรวมกันแล้วนี่คิดว่าจำนวนน่าจะมหาศาลอยู่พอสมควรนะคะ
ผู้ป่วยเป็นไตวายสาเหตุส่วนหนึ่งเกิดจากการใช้ยาผิดวิธี ซึ่งในปัจจุบันมีการโฆษณาชวนเชื่อของยา หากผู้ป่วยหลงเชื่อตามโฆษณาแล้วซื้อไปกินอาจได้รับผลกระทบต่อสุขภาพ ซึ่งทั้งในผู้ที่มีภาวะเสี่ยงและประชาชนทั่วไป ไม่ควรหลงใหลในคำชวนเชื่อหรือคำโฆษณาในการกินยาที่ไม่รู้จัก และไม่ควรกินยาของผู้อื่น
สำหรับสถานการณ์การเจ็บป่วยด้วยโรคไตของคนไทยตอนนี้นะครับเป็นที่น่ากังวลนะครับว่าเรามีสถิติที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งสาเหตุมาจากหลายส่วนนะครับโรคไตในคนไทยเองเนี่ยอาจน่าจะเกิดจากหนึ่งก็คือการบริโภคอาหารนะฮะที่มีโซเดียมสูงนะครับแล้ว ที่น่ากังวลอีกอันนึงก็คือการ รับประทานยานะครับซึ่งบ้านเราเนี่ยสามารถที่จะหาซื้อยาได้ง่ายนะครับก็จะเข้าร้านยาต่างๆนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นจากอาหารเสริมนะครับนะฮะที่มีโฆษณาแล้วก็เข้าถึงง่ายนะครับซึ่ง ต่างๆเหล่านี้ทำให้เราเองนะครับในแต่ละปีเนี่ย เกิดผู้ป่วยโรคไตจำนวนมากขึ้นนะครับต้องสูญเสียเงินค่ารักษาพยาบาลเนี่ยปีหนึ่งก็เป็นหลักหมื่นล้านนะครับ จะดีกว่านั้นนะถ้าเรากลับมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับโดยดูจากสาเหตุนะฮะเรื่องการใช้ยาน่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่เราสามารถที่จะทำให้ มีการใช้ยาเท่าที่จำเป็นนะถูกต้องเหมาะสมนะครับในระยะเวลาที่เหมาะสมยาที่ต้อง ให้ความสำคัญก็คือยาต้านการอักเสบนะครับนะฮะที่เราเรียกว่ากลุ่ม NSAIDs นะฮะยาแก้ปวดแก้เมื่อยนะครับซึ่งเราสามารถหายาซื้อยาได้ง่ายแต่พวกนี้เนี่ยกินไปเนี่ยครับผลข้างเคียงที่สำคัญก็คือการส่งผลต่อไตนะครับนะฮะ แล้วก็ถ้าไตพังแล้วเนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่อาจจะ กู้กลับมาได้แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยบางทีก็จะเกิดไตวายแล้วก็ ถาวรนะครับนะฮะ
ในด้านการสื่อสารซึ่งสำคัญอย่างมากในการทำให้ประชาชนเข้าใจในการใช้ยาอย่างถูกต้อง เพราะโรคไตถือเป็นภัยเงียบที่มักไม่แสดงอาการในระยะเริ่มต้น ซึ่งสาเหตุของการเกิดโรคมาจากหลายปัจจัย แต่ปัจจุบันกลับพบว่าพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะการกินเค็มจัด มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการป่วยเป็นโรคไต
สิ่งที่น่ากลัวก็คือคนมักจะละเลยอาหาร อาหารเนี่ยน่าจะแบ่งเป็น2อย่างคือ1อาหารทั่วไป นอกจากเค็มแล้วที่จริงมันคือโซเดียม โซเดียมมันไม่ได้มีแค่เกลือ ใช่ไหม ผงชูรสก็โซเดียมไหม ก็ใช่ได้เพราะมันยังมีตั้งซอสอะไรตั้งหลายอย่างในเชิงอาหารแบบรสจัดรสเค็ม ใส่ซอสสารพัดอย่างแล้วเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งคืออาหารเสริม กับสมุนไพร ก็ส่วนหนึ่งเนี่ย มันมีสารอาหารเสริมเนี่ยมันก็เป็นการสกัดจากพืชบ้างจากสารเคมีบางอย่างบ้างและเราไม่รู้ชัดว่าในนั้นมีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่อันตรายและปัญหาคือโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงอยู่เสมอคือพูดง่ายอาหารเสริม ตามกฎหมายถือเป็นอาหารไม่ใช่ยาดังนั้นการอ้างสรรพคุณเป็นไปไม่ได้นะคะอันนี้ผิดกฎหมายส่วนสมุนไพรเนี่ยในเชิงดีคือเราก็ใช้จากพืชผักธรรมชาติแต่สารบางอย่างในสมุนไพรต่างหากที่มันสามารถจะดูดซึมแล้วผ่านไตแล้วก็มีผลกระทบต่อไตในหลายๆส่วน
การสื่อสารสาธารณะให้ประชาชนเนี่ยนะครับ มีความเข้าใจนะครับว่าการใช้ยาเท่าที่จำเป็นคืออะไรยาตัวไหนกินได้กินไม่ได้กินด้วยขนาดที่เหมาะสมนะครับกินโดยระยะเวลาที่หมอแนะนำนะครับการปฏิบัติตัวเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วย ป้องกันในระดับหนึ่งนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับก็อยากจะเน้นย้ำนะครับว่าไต เป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับเราสามารถดูแลรักษาไตได้โดยการป้องกันไม่ให้เอาสารพิษหรือว่ายาที่ไม่จำเป็นเข้าร่างกายมีโรคบางอย่างที่เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับแล้วก็มีการตรวจค่าไตนะครับแล้วก็ดูแลรักษาไตทำให้เราสุขภาพดีนะครับแล้วก็จะ ลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลในภาพรวมของประเทศเราด้วยครับ
ดังนั้นอย่าปล่อยให้ไตพังแล้วต้องมานั่งฟอกไต เพราะการฟอกไตไม่ใช่เพียงเรื่องของเวลาและค่าใช้จ่ายที่สูง แต่ยังหมายถึงความเจ็บปวด ความเหนื่อยล้า และความรู้สึกโดดเดี่ยวในห้องฟอกไตที่ต้องเผชิญซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉะนั้นจงเริ่มดูแลไตตั้งแต่วันนี้ก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ